ข้อ สิบสี่ สมศรีไปตลาดได้มะม่วงผลละสามบาท ฝรั่งผลละสี่บาท และชมพู่สิบสองผลต่อหนึ่งบาท ได้ผลไม้ทั้งสามชนิดรวมหนึ่งร้อยผล อ้าว แล้วเรารู้หรือยังอะว่ามะม่วงได้มากี่ผล ฝรั่งกี่ผล ชมพู่กี่ผล ยังไม่รู้เลยเนาะ เนี่ยจากคำพูดเนี้ยพี่เมย์รู้แล้วว่าพี่ต้องไปตั้งก่อนว่า ให้ ซื้อมะม่วงมา x ผล เราจะได้เอาหน่วยผลทั้งหมดรวมกันแล้วได้หนึ่งร้อยจริงไหมอืม ต่อไป ซื้ออะไรอีก ฝรั่งเนาะ ซื้อฝรั่งมา ห้าม x ผลนะ x ผลเพราะว่าเท่ากัน ก็ต้องเป็นมี x แล้วก็ต้องมี y เออ อันสุดท้าย ซื้อชมพู่มา มี x y แล้วก็ต้องมี z <laughs> เอามากันครบเลยจ้ะสามตัวแปรจ้ะ อืม คราวนี้จ้ะ อ่านต่อ พี่ก็จะได้ประโยคสมการของอันนี้แล้วจริงไหม x บวก y บวก z ต้องเท่ากับหนึ่งร้อย แล้วก็ตั้งให้เป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปอ่านต่อ และสิ้นเงินไปหนึ่งร้อยบาทพอดี เอามันมีสามตัวแปร แสดงว่าเราต้องมีอีกสมการหนึ่งเนาะ ไอ้สมการนี้มันช่วยเราได้เลยไหม สิ้นเงินไปหนึ่งร้อยบาทพอดี แปลว่า พี่มนก็ต้องไปคิดเงินของแต่ละอันว่ามะม่วงกี่บาท ฝรั่งกี่บาท ชมพู่กี่บาท แล้วเราถึงจะเอาเงินทั้งหมดมาบวกกันได้หนึ่งร้อยใช่ป่ะ อ่ะไปคิดเงินกันนะ เป็นเงิน เขียนตรงนี้ต่อเลย แอบดูซิ ซื้อมะม่วงมา x ผล เขาจะขายให้เราผลละสามบาท เพราะฉะนั้นเงินค่ามะม่วงก็ สาม x บาท ต่อไปคิดเงินค่าฝรั่งกันดีกว่า ซื้อฝรั่งมา y ผล ผลละสี่บาทก็เป็นเงิน สี่ y บาท ต่อไป ชมพู่มั่ง ชมพู่ ซื้อมา z ผล เขาจะขายสิบสองผลหนึ่งบาท เราซื้อ Z ผลเป็นเงินกี่บาท เราก็ต้องเหมือนการเทียบเป็นยตยังอะเนาะ วาง Z ให้ตรงหน่วยผลใช่ปะเราอยากรู้ว่า Z ผลเป็นเงินกี่บาท ก็ Z เอียงเอียงกับหนึ่งมองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม ก็เป็น Z หารกับสิบสอง Z ส่วนสิบสองบาท เนี่ย แล้วเราก็ได้สมการแล้วว่า จากไฮไลท์สีฟ้านะ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย บวก Z ส่วนสิบสอง ต้องเท่ากับหนึ่งร้อย พี่เมื่อยังไม่รีบตั้งเป็นสมการที่สองหรอก เพราะว่าสมการยังไม่สวย เออ สวยสู้พี่ไม่ได้เลยอะ <laughs> ยังไม่สวย ทำไมพี่เมื่อถึงบอกว่าสมการยังไม่สวย เพราะว่ามันมีส่วนสิบสองเกะกะอยู่นี่ไง พี่เมื่อก็เลยต้องเอาสิบสองคูณตลอดก่อน ตลอดก็คือคูณแทรกซึมเข้าไปทุกพจน์เลยเนาะ ได้เป็น สามสิบหก เอ็กซ์ บวก สี่สิบแปด วาย บวก Z เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย อย่างเงี้ย เราค่อยตั้งเป็นสมการที่สอง ปกติอ่ะ มันมีสามตัวแปร พี่มดต้องตั้งสามสมการจริงไหมถึงจะแก้หาตัวแปรได้เนอะ แต่ว่าประโยคมันก็มีแค่เนี้ย <laughs> ใช่ไหม เดี๋ยวเราดูกันว่าโจทย์เขาต้องการให้เราหาอะไรนะ เขาบอกว่าอยากทราบว่าที่ซื้อมานี้เป็นมะม่วงกี่ผล แปลว่าเราอยากหา x นี่ไงเราให้มะม่วงซื้อมา x ผล คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองแก้สมการกันดีกว่า ในเมื่อว่ามันให้สมการเรามาแค่นี้ เราก็ต้องทำแบบพอเพียง ดูสมการสองอันนี้นะ พี่ว่าจะกำจัด z ได้ก่อนเลยจริงปะ โดยการเอามันมาลบกันเนาะ เอาสมการสองลบสมการหนึ่ง สามสิบห้า a ใช่ไหม แล้วก็ สี่สิบเจ็ด วาย บวก สี่สิบเจ็ด วาย และ z ก็จะหมดอยู่แล้วเนาะ เออ แล้วก็เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ติดสองตัวแปร แล้วมันไม่มีอะไรมาช่วยเราเลยอะ แต่เราต้องหาทางออกให้ได้ แอบดูซิว่าโจทย์ต้องการถามหาอะไร โจทย์ต้องการถามหา x เฮ้ย แสดงว่าในช้อยเนี้ย ทุกช้อยมันคือค่า x จริงไหม ถ้าเราเอา x มาแทนตรงนี้ เดี๋ยวเราก็แก้หา y ได้ไง โอ้ เดี๋ยวพี่อ่ะจะลองแทนช้อยหนึ่ง เขียนนะว่าแทนช้อยหนึ่ง ก็เป็นสามสิบห้า เจอ x แทนเป็น สิบแปดเนาะพี่มวยจะแทนช้อยหนึ่งนะ แล้วก็บวก สี่สิบเจ็ด y เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ยแล้วพี่มวยก็แก้สมการหา y ก็ได้เป็น หกร้อยสามสิบ บวก สี่สิบเจ็ด y เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คิดเลขไปคิดเลขมาจะได้ y เท่ากับสิบ พอได้ y เท่ากับสิบแล้วปราบ ดูอะไรนี่นะ แสดงว่าตอนเนี้ยเรารู้ x สิบแปด y สิบ เฮ้ย เหลืออีกตัวแปรเดียวเองอะก็คือ z เราก็ x กับ y เนี้ยมาแทนตรงนี้แล้วดูดิว่า มันส่งผลให้ z อะเป็นจำนวนเต็มด้วยหรือเปล่าจริงไหมหน่วยผลมันต้องเป็นแบบ เท่านี้ผลเนาะไม่มีแบบ เออ ห้าจุดแปดผลเลยไม่มี <laughs> มันต้องเป็นจำนวนเต็มนะ คราวนี้พี่มดก็ลองเอา x เป็นสิบแปด บวก y เป็นสิบ บวก z เท่ากับหนึ่งร้อย เราแก้สมการหา z พี่มดจะได้ z เท่ากับ เจ็ดสิบสอง อืม แสดงว่า z เป็นเจ็ดสิบสองเฮ้ยเป็นจำนวนเต็มพอดีเลยอะใช่ไหมเจ็ดสิบสองผลเนาะใช่ป่ะ z คราวนี้พี่เมย์ลองเอาอันเนี้ย มาเช็คอีกสมการหนึ่งดูดีว่าเป็นจริงหรือเปล่า พี่ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพี่เอามาแทนตรงนี้เลย เมื่อกี้เราได้ z เป็นเจ็ดสิบสองแล้วใช่ไหม เจ็ดสิบสองหารสิบสองลงตัวปะสิบสอง หก เจ็ดสิบสองอ้าวก็ได้หกบาทพอดีเลยอ่ะ เออ แล้วบวกกันอ่ะพวกเราลองเอาทุกตัวมาคูณเลขแล้วแทนที่สมการนี้สิ เนี่ยแล้วมันจะได้หนึ่งร้อยพอดี โอเคเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้พี่เมิร์ดก็เลยตอบแล้วว่า x เท่ากับสิบแปด โอเคนะคะ ถ้าพวกเราเอา choice x ข้ออื่นมาแทนตรงเนี้ย พอเราแทน x แทน y เข้าไปในสมการนี้ว่า z มันจะหารสิบสองไม่ลงตัว โอเคเนาะ